สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาแกะตะกร้าบอนสีที่มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะฮะ ซึ่งมณีล้อมเพชรต้นนี้นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แพ็คโดยตะกร้า เนาะ ก็ ผมได้ไปสั่งใน Facebook ของคุณ ชนทิชาถนอมทรัพย์นะครับนี่ตามชื่อเลยนะครับชื่อเฟซกับชื่อ นามสกุลก็ตรงกันเลย เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า ภาพที่ผมไปเห็นในเฟซเป็นยังไงไปดูก่อนเลยนะครับ นี่คือต้นมณีล้อมเพชร ที่ผมได้ไปเห็นในเฟซเนาะแล้วผมก็ได้สั่งมา ดูไว้นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันตอนแกะว่าจะตรงปกหรือเปล่าเนาะ นะครับต่อไปก็ไปดูต้นแม่ของน้องนะครับว่าเป็นยังไงนี่คือต้นแม่ของมณีล้อมเพชร นะฮะ ต่อไปนะครับจะให้ดู Facebook ของแม่ค้านะครับนี่คือเฟซของแม่ค้าก็คือตามนี้เลยเนาะชนทิชา ถนอมทรัพย์นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แม่ค้าไว้นะใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทีนี้มาตรวจ กล่องนะครับ ตรวจตะกร้าเนาะว่ามีการแกะหรือยัง ก็สภาพสมบูรณ์นะครับดูภายนอก ถือว่าโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ใส่ นี่นะฮะ โอ้สวยมากๆเลยนะครับนี่คือมณีล้อมเพชร โฟกัสอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ก็รู้ไว้ว่าสวยมากๆเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบกับภาพที่ผมได้เห็นในเฟซเนาะว่าเป็นยังไงเปรียบเทียบกันเลยครับ นี่นะ โอเคถือว่าตรงปกนะครับ สวยเนาะ ผมก็จะแกะตะกร้าไว้ให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูพัฒนาการน้องไปเรื่อยๆเนาะ ว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้นะหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ